คู่ร็อกผ่านไปแล้วคู่ต่อไปเป็นการปิดการแข่งขันผมขอเรียกว่าคู่เลิศครับผม Gun หมายเลขสามฉายาตัวพ่อจะมาเจอกับรุ่นพี่ The Star ที่มีพลังเสียงแบบตัวแม่เช่นเดียวกันและเธอคือ The Star หญิงคนแรกและคนเดียวของเมืองไทยแก้มวิชญานีเปียกลิ่นและ Gun ในเพลงอย่าใกล้กันเลย
เราต่างก็รู้ดี เธอเองก็มีใคร และฉันก็มีของฉัน แต่ฉันรู้ว่าผิด เธอคิดจะชอบกัน แต่ยากเหลือเกินกับการจะห้ามใจ
เธออาจจะเหมือนไฟ ฉันเหมือนกับน้ำมัน ทิ้งไว้ใกล้กันก็ติดไฟ เผาผลาญทุกอย่างเผาผลาญทั้งจิตใจ ฉันคิดว่าเราอยู่ใกล้กันเลย
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร
ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม
อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม
เธอกลับไปเสียเธอ ขอร้องอย่ามาเจอ เพราะเขาต้องการเธอเช่นกัน
และฉันรู้อยู่ ว่าคนข้างๆฉัน คงไม่ต้องการจะเสียฉันไป ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร
ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม
อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ต่อจากวันนี้ ให้เป็นเพียงฝัน แค่เพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุด จะดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ดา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  อย่าปล่อยเอาไว้ ให้มันลุกลาม
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะเราได้ฟังโอ้โห เรียกว่าร้องเพลงคู่ที่บอกว่าสุดยอดมากนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเชิญทั้งสองคนนะฮะหน้าเวทีนะขอเชิญน้องกันและน้องแก้มครับ มาแล้วอ่านี่เดี๋ยวนี้เวลาพี่เอกกี้เจอแก้มนะต้องบอกว่า hello how are you
I'm fine.
ตลอด
พอแล้วพี่หนูซ้อมมาแค่นี้
ซ้อมมาแค่นี้เออดูพี่พี่สามท่านนะว่าจะ
ค่ะ
hello how are you ใคร
ค่ะ
พี่โจครับ แก้มเป็นยังไงบ้าง
ก็คงจะเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวของ The Star ที่มีคุณภาพและความสามารถสูง ซึ่งยังไม่มีผู้หญิงคนไหนหาตัวจับได้เท่ากับแก้มนะครับ อันนี้ต้องเป็นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่แก้มเป็นตัวอย่าง และเป็นมาตรฐานที่สำหรับผู้หญิงที่จะก้าวเข้ามาสู่เวทีนี้ ถ้าคุณไม่มาตรฐานไม่เท่าแก้ม ก็คงจะไม่ได้ขึ้นมาเป็น The Star เท่าแก้มนะครับ อันนี้ขอชมเชยจริง ๆ ครับ
ครับ พี่เพชรครับ
ก็เอ่อวันนี้แก้มดูเยี่ยมจริงเยี่ยมเสมอนะสำหรับแก้มก็เอ่อไม่ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าไอ้ที่เคยชมชมเชยไปหมดมัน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 คือมันหมดแล้ว ไม่รู้จะชมไปอีกเพราะชมไปมหาศาลนะแล้วก็ดีใจที่มีแก้มเอางี้แล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ
พี่มาครับ
เราเราดีใจที่เวที The Star มีจิ๋วมีนิวนะที่เป็นผู้หญิง แล้วเราก็ยิ่งดีใจมากขึ้นนะที่มีแก้มมาด้วย แก้มนะไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยทุกครั้งที่ร้องเพลงให้กับให้กับพวกเราฟัง มันบอกไม่ถูกเป็นคนที่ร้องเพลงได้อย่างชนิดที่เรียกว่ามันไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่เสียงคุณเนี่ยมันออกมาเนี่ยนะเราก็นั่งแบบตะลึงแบบว่า โอ้โห อะไรเนี่ยนี่พระเจ้าก็ให้มาจริง ๆ เลยนะ เก็บอันนี้เอาไว้ให้อย่างแบบถึงที่สุดเลยนะ น่ารักมากชอบมาก ๆ เลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่สามท่านอ่านน้องแก้มบ้างอยากบอกอะไรน้องกัน
แก้มอยากจะบอกน้องกันว่าแก้มรู้สึกดีใจ ที่วันนี้ได้ร้องเพลงคู่กับน้องกัน น้องกันเป็นเด็กที่มีความสามารถและมีความตั้งใจมาก ขอให้เก็บตรงนี้เอาไว้นะคะ พี่จะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเหมือนกันค่ะ
นี่ นะฮะ อ่ะ อัปเดตผลงานของแก้มนิดนึงด้วยตอนนี้
ก็เพิ่งมาร้องไปนะคะพี่รักแพ้แม้ใกล้ชิดนะคะอัลบั้ม
ใช่
Voice of Love
Yeah very good very good
ค่ะ ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะได้
ฉันชอบสำเนียงเธอมาก เร็วๆนี้ทำไมจ๊ะ
ค่ะ
เร็วๆนี้จะมีอะไรครับ จะเต้นระบำแขกเหรอครับเร็วๆนี้
<laughs> พี่เอกแก้มขอพูดอย่างหนึ่งนะคะ
อะไรครับ
แก้มรู้สึกดีใจ <laughs> ที่ ครั้งแรกที่พี่เอกเปิดตัว คือแก้มร้องเพลงคู่พี่ป๊อปแล้ววันนี้แก้มได้ร้องเพลงคู่กันอีก
ครับ
แก้มดีใจที่เจอพี่เอกค่ะ
เขาต้องบอกงี้ two years anniversary
Yeah ค่ะ
อ้าววันนี้ต้องขอบคุณแก้ม The Star ด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้มาถึงน้องกันบ้างนะฮะ น้องกันนี่ให้พี่ม้าคนแรกเลยเพราะว่าบอกว่าเวลาฟังน้องกันร้องเพลงอยากจะแก้ผ้า
โอ้โห วันนี้นะต้องขอบอกเลยนะว่ากันนะเอาอยู่มากๆเลยอ่ะ คุณได้ยินเราชมแก้มแล้วใช่ไหมว่าเขาเก่งขนาดไหนเขาเสียงดีขนาดไหนแล้วคุณก็เห็นเองแล้วด้วยใช่ไหมว่าเขาขนาดไหนแต่รู้ไหมว่ากันเป็นคน เป็นคนพออยู่กับแก้มแล้วเอาอยู่อ่ะ คือไม่คือแบบว่า แก้มเนี่ยนะจะไปโน้ตสูงขนาดไหนเธอก็ไปได้ถึงขนาดนั้น แล้วไม่ต้องใช้วิธีการผสมผสานของความรักแบบฉันชู้สาวเข้ามาอยู่ในเนื้อเพลงแล้วต้องมาส่งตากันหรืออะไรไม่จำเป็นของนี้ไม่จำเป็นอันนี้เขาเรียกเอาคุณภาพกันเพียวๆเลยแค่ยืนหันหลังสลับกันหันหน้ามาร้องแค่นี้นะก็ขนลุกใจจะขาดอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ พี่โจ้ครับ
เข้าใจว่าเข้าใจคำว่าฟังฟังเพลงจบแล้วฝันดีไหมครับ คือต้องใช้คำพูดแบบนี้ระหว่างแล้วมัน combination ระหว่างลงตัวระหว่างกันกับแก้มนี่มันลงตัวไปหมดนะครับแม้กระทั่งผิวก็ลงตัวได้อย่างงดงามไม่รู้เขาเลือกกันยังไงดูดี blend กันได้อย่างเป็นอย่างดี พี่เชื่อว่าด้วยมาตรฐานอย่างกันวิธีร้องแบบกันเสน่ห์แบบนี้ ถึงเวลาแล้วที่ดาวจากภาคกลางควรจะขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าได้แล้ว
ขอบคุณครับ พี่เพชรครับ
ก็เอ่อเหมือนแมทช้างชนช้าง เอ่อ ไม่ใช่หมายถึงหุ่นนะแก้มอย่าว่าพี่นะ <laughs> หมายถึงคุณภาพเสียงนะครับ เยี่ยมจริงๆกันยิ่งร้องยิ่งดี นะครับยิ่งยิ่งร้องยิ่งร้องยิ่งดีจนจนเอ่อจนพี่อดคิดไม่ได้ว่าถ้าได้ไปต่อเรื่อยๆสัปดาห์สุดท้ายมันจะดีขนาดไหนนะครับมันคงดี มากครับนั่นพี่ม้าช่วยมาก พี่ม้าช่วยลากยาวให้นะเอ่อก็ การเอ่อเหมือนกับว่าเอ่อช่วง improvise ในช่วงที่สลับกัน improvise เนี่ยนะฮะ คือ ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับ มีความสามารถที่ทัดเทียมกันนะครับรับส่งกันได้อย่างดีทำให้เพลงดูลื่นไหลแล้วก็บอกตรงว่า วันนี้เหมือนพี่โจว่านะครับฝันดีเพราะว่าน่าเป็นการปิด Concert ที่เยี่ยมที่สุด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทั้งสามท่านนะครับ คุณเจ
คุณเจ
มส์
มส์เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับกัน
ก็จริงๆแล้วพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าว่าน้องกันจะ ได้เป็น The Star หรือเปล่าใช่ไหมครับแต่สิ่งสิ่งที่รู้แน่ๆเลยเนี่ยคือประเทศไทยจะได้เพชรเม็ดใหม่ประดับวงการเพลงแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
สั้นๆง่ายๆได้ใจความครับผมพี่เจมส์มากครับผมอีกร้อยเสียงในห้องส่งอยู่ไหนจ้าแวบ เอาล่ะเป็นยังไงครับน้องกันวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะน้องกันวันนี้น้องกันทำได้เยี่ยมมากเลยนะคะ ค่ะพี่ขอเป็นกำลังใจให้สมเป็นตัวพ่อจริงๆเลยค่ะสู้ๆนะคะน้องกัน
ขอบคุณมากครับนั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบกันนะครับส่งคะแนนมาให้เขาได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขสามแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าเก้าแปดตามด้วยหมายเลขสามหลังจากนั้นกดโทรออกกันหมายเลขสามขอบคุณกันมากครับ
ขอบคุณครับ